โอเคก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยผมวันนี้ผมกันอีกแล้วในเกม อาร์ วี ครับผมวันนี้ผมก็จะมาพาคุณผู้ชมนะผมไปดูวิธีการเล่นฟลอเรนติโนชนเลนกับมูลาดนั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือเทคนิคการที่ฟลอเรนติโนจะยืนชนเลนยังไงให้ชนะมูลาดนะผมก็โอเครอบนี้เราเปิดคลิปกันไม่นานคุณผู้ชมก็ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอเคผมไปดูกันเลยบาย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาสู่เกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะเอาจริงก็คือเข้าสู่เกมแต่เมื่อกี้แล้วแหละนะคุณผู้ชมที่ผมเปิดคลิปเนาะตรงเปิดคลิปก็คืออยู่ในเกมละ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมผมจะโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นเนาะวิธีการที่ผมเล่นฟลอเรนติโน่ว่าผมกดเลนชนะมูลาดยังไงเนาะเอาจริงคุณผู้ชมหลายคนที่บอกว่าฟลอเรนเนี่ยมันแพ้ทางมูลาดคุณผู้ชมคิดผิดแล้วนะคุณผู้ชมมูลาดอ่ะมันแพ้ทางฟลอเรนเออฟลอเรนมันเคาน์เตอร์มูลาดได้อ่ะคุณผู้ชมรอดู คือเทคนิคนะคุณผู้ชมพยายามอย่าไปเปิดให้เขาเห็นตัวเนาะเราต้องรอจังหวะที่ พอจังหวะที่มูลาดอะใช้ stack ชิ่งไปแล้วอะเราต้อง สวนกลับไม่ทันคุณผู้ชมเราจะมีเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วิเนาะช่วงต้นเกมเนาะเนี่ยอันนี้ผมก็ปาดอกดักล่างเงาเขาเนาะแล้วก็ลำต่อคุณผู้ชม โอเคอันนี้คือเขาก็ยังรอดไปเนาะคือเขา flick หนีคุณผู้ชมคือเล่นมูเล่นฟอร์เรนเราอย่าไปหิวนะคุณผู้ชมถ้าเล่นฟอร์เรนแล้วหิวมูลาดอะเราแพ้มูลาดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามูลาดอะมันมี skill วิบวับวิบวับไปมาคุณผู้ชมซึ่งเราตามไม่ทันอยู่แล้วเราต้องรอจังหวะสวนอย่างเดียวคุณผู้ชม อันเนี้ยก็คือจากที่คุณผู้ชมเห็นอะผมจะพยายามยืนอยู่ในพุ่มแล้วไม่ให้เขาเห็นตัวเนาะพอเขาใช้ skill ชิ่งไปครบสองรอบผมก็ชิ่ง creep ตามเนาะแล้วก็ปาดอกคุณผู้ชม แล้วก็ลำเนาะแค่นี้เลยคือคุณผู้ชมแค่นี้เลยอันเนี้ยคือเห็นไหมคือเขาพยายามจะแบบมาเก็บตังค์ creep เนาะแต่ว่าผมก็ไม่ให้เขาเก็บเนาะอันนี้คือ ผมก็ประมาณนี้แหละเนาะเออมันง่ายๆคุณผู้ชมคุณผู้ชมรอดูช็อตนี้คุณผู้ชมรอดูช็อตนี้ไฮไลท์ปั้งปาดอกเข้าหัวเรียบร้อย เป็นไงคุณผู้ชมช็อตไฮไลท์อันนี้คือช็อตไฮไลท์เลยกระโดด flicker เข้าไป โอเคคุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีครึ่งก็สกอร์ฟลอเรนติโน่ก็หนึ่งศูนย์เป็นที่เรียบร้อยเนาะสกอร์ทีมลมก็หนึ่งต่อศูนย์ โอเคคุณผู้ชมก็ช็อตนี้ก็เปิด first มูลาดไปได้เนาะถือว่าคุ้มนะคุณผู้ชมทีเนี้ยพอเรา first มูลาดได้แล้วอะฟลอเรนติโน่นะเราต้องรีบเดินเกมไวคุณผู้ชมแล้วเดินยังไงก็ได้ให้รูปเกมมันไวกว่าฝั่งตรงข้ามเนาะเพราะฝั่งตรงข้ามมีตัว late ถึงสองตัวเลยก็คือเทวานานกับบัตเตอร์ไฟเนาะจริงบัตมันก็กึ่ง late กึ่งต้นนะเพราะว่า late game บัตมันก็แรงแต่ต้นเกมมันก็พอได้นะผู้ชมแล้วตอนนี้ผมลืมบอกผู้ชมทีมผมมีอเลสเตอร์ด้วยเนาะแบบกะแก้ฟอร์เรนร้อยไอ้กะแก้มูลาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือแบบมูลาดไม่ต้องเล่นผู้ชม โอเคก็ จังหวะนี้อเลสเตอร์มาช่วยผมเคลียร์เนาะคือช็อตเนี้ยที่ผมอยู่ในพุ่มอ่ะคือผมคิดว่าผมกลัวมูลาดจะมาไงแต่คือมูลาดมันไม่แอบอยู่พุ่มเนี้ยผู้ชมผมก็ไม่เห็นตัวมันเนาะช็อตนี้ก็เจอมูลาดผู้ชมจังหวะนี้ก็ตี creep ธรรมดาไปก่อนเนาะ โอเคตอนนี้มูลาดโดนกดเลนหนักมากผู้ชมเงินก็จะค่อนข้างจนๆนิดนึงเนาะอเลสเตอร์พยายามคุมนะช็อตนี้ผมจะกลับคุณผู้ชมแต่อเลสเตอร์ดันใส่เนาะคือผมกะจะกลับแล้วคุณผู้ชมช็อตนี้แต่อเลสเตอร์ดันใส่สุดไงผมก็มาถึง ulti ใส่เลยคุณผู้ชมกดไม่ติดนะช็อตนี้คือกดไม่ติด ลำสวนคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมถ้าช็อตนี้แทงโดนคือมูลาตายคุณผู้ชม โอเคก็ ตอนนี้ก็สองนาทีห้าสิบวินะคุณผู้ชมก็หนึ่งต่อสามเนาะทีมผมกับทีมเขาเนาะ หนึ่งต่อสามชมเดี๋ยวเร่งนิดนึงคุณผู้ชมเร่งตอนตายนิดนึงเนาะโอเคมา กลับมาอยู่ใน รูปเกมกันต่อ โอเค ตอนนี้บัตเตอร์ไฟก็ฆ่านาคอสไปได้นะคือทีมผมโดนหนักมากต้นเกม ผมเล่นได้อยู่คนเดียวเนาะช็อตต้นเกมอะ่ะ ก็ก็อย่างว่าแหละผู้ชมทีมผมมีทั้งแวนที่ต้องรอของอะ่ะ ไม่งั้นมันก็ มันก็แบบชุดเดียวตายไม่ได้แต่เนี่ยผมก็คือแบบเห็นบัตเตอร์ไฟมายุ่งกับป่าผมไง ผมก็เอาสุดไงผู้ชม แล้วผมก็เอาสุดไงเรียบร้อยเดลี่ฟลอร์ไป kill ไปได้ผู้ชม kill ทางด้านของบัตเตอร์ไฟไปได้เนาะแล้วก็กลับมาเติมเลนผู้ชมมูลาดลงไปล่างนะผมเห็นแล้วเนาะช็อตนี้เนาะ โอเคก็สามนาทีสามสิบห้าวินาทีสองต่อสี่นะผู้ชม อันนี้ก็คือ score kill ผมหมดเลยเนาะ คือทีมเราอ่ะมัน late เยอะไงมันเลยเล่นยากคุณผู้ชม เพราะว่า แวนก็ late ใช่ไหมผู้ชมแอนเนตอ่ะถ้า late มันก็แรงเพราะว่าแอนเนต late อ่ะคือแอนเนต late game มันแรงมากผู้ชมเวทมันอ่ะคือแบบ carry ตัวบางๆอ่ะโดนสกิดนิดสกิดหน่อยอ่ะสองสามรอบอ่ะหายไปครึ่งหลอดอ่ะผู้ชม ส่วนนาคอสต้นเกมก็ถือว่าเบาเหมือนกันนะนาคอสก็ต้องรอ late เหมือนกัน อันนี้ผมก็เดินมาดักพุ่มหลังนิดนึงเนาะมูลาดเขาไม่เห็นผมก็ชิ่งเข้าไปปาดอกไม่ติดนะผู้ชมเอาจริงผมยอมรับคุณผู้ชมช็อตนี้ตอนผมลำอ่ะผมกดไปโดนปุ่มไอ้มองหน้ารวมอ่ะนะผู้ชมหน้าเนี้ยหน้าเนี้ยเนี่ยหน้าการเงินอ่ะผมกดไปโดนปุ่มนี้เนาะมันก็เลยแบบปาดอกไม่ออกคุณผู้ชม แต่ว่าดีนะเลเตอร์เขามีจับเนาะนี่ก็มาช่วยเพื่อนตี Dark Slayer คุณผู้ชม ตอนนี้ก็สี่นาทียี่สิบวิเนาะก็ยังไม่มีอะไรคุณผู้ชม โอเคก็ตอนนี้ก็ชิวๆนะคุณผู้ชมคือพอเรากดเลนมูลาดได้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเยอะคุณผู้ชม คือมูลาดเกิดอ่ะมันก็ก็ค่อนข้างแรงนะคุณผู้ชม ซึ่งวิธีการจะเล่นฟอร์เรนให้มันชนะง่ายๆก็พยายามกดเลนมูลาดให้ได้คุณผู้ชมแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเองเนาะ อันนี้ก็มูลาดเข้ามานะผมก็ไม่สนใจคุณผู้ชม ผมก็ตีตี creep ไอ้ตีป้อมนะคุณผู้ชม แต่คือก็กะจะตีป้อมแหละแต่ว่านาคอสมาไง ก็ลำเลยแล้วกันคุณผู้ชมลำเรียบร้อย ได้ป้อมได้ขนนะคุณผู้ชม จังหวะนี้ก็สกอร์รวมทีมก็สี่ต่อห้าเนาะก็เนี่ยคุณผู้ชม ผม kill คนเดียวเลยนะสี่สี่หนึ่งศูนย์นะคุณผู้ชมสกอร์ คือเอาจริงๆอ่ะตอนเล่นจริงๆผมก็ไม่ได้นั่งมองสกอร์หรอกคุณผู้ชมผมก็ลำๆไปเนาะเออแต่ตอนมานั่งดูไงคุณผู้ชม ผมเพิ่งเห็นนะว่าแบบผมฆ่าคนเดียวเลยอ่ะคือห้านาทีผม kill ไปสี่ตัวคนเดียวคุณผู้ชม โอเคก็ช็อตนี้ก็ลงมาเติมล่างนะคุณผู้ชมผมผมบอกเพื่อนไปแล้วนะว่าให้สลับนะคุณผู้ชมเพราะว่า คืออันนี้มันเป็นหน้าหน้ามองแบบเหมือนคนดูไงคุณผู้ชม ซึ่งตอนผมเล่นอ่ะผมก็บอกแวนไปแล้วเนาะให้สลับนะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ลงมาเติมล่างเนาะแต่แวนแวนเขาน่าจะแบบรออีกไวรออีก wave หนึ่งคุณผู้ชมแล้วเขาก็ขึ้นเนาะผมก็ไม่สนใจแล้วคุณผู้ชมผมก็หนีก่อน คือกะดันติอยู่แหละ แต่ว่าเห็นมันเยอะไงคุณผู้ชมสามตัวเข้าไปก็คงโดนป้อมตีเนาะแต่ช็อตนี้ผมกล้าเข้าเพราะว่าทีมเขาเลือดน้อย flicker เข้าไปลำเรียบร้อยตายหนึ่งคุณผู้ชม ตายหนึ่งแล้วลำหนีออกมา ดักเงา ดักเงาแล้วปาดอกโอ้โห ulti หลบอีก ผมยืนตีสดไง ตีสดไงคุณผู้ชมเป็นไง คือแบบเขาแบบกะจะมาเล่นผมอาจจังหวะนี้อเลเตอร์จับลำเรียบร้อยนาคอสได้ไปเนาะ ห้านาทีห้าสิบวิก็เจ็ดต่อห้าคุณผู้ชม คือแบบคือช็อตเมื่อกี้ผมกะจะปาดอกลำสวยๆนะ แต่ว่าแบบมูหลาดเขาได้ ulti หลบไง ผมก็เลยตีสดจนตายเลยเป็นไงคุณผู้ชม ฟลอเรนติโนมันก็ไม่ต้องลำอย่างเดียวก็ได้คุณผู้ชม จังหวะนี้ซาต้าเปิดนาคอสแต่ว่าผมผมดักดักอะไรก็ไม่รู้อะก็ดักไปเรื่อยอะคุณผู้ชม เทลนัทเขาไม่ยอมออกจากป้อมเนาะโอเคจังหวะนี้ก็ได้ซาต้าไปแล้วเทลไม่ยอมออกจากป้อมเดินไปโดนซอยเล่นคุณผู้ชม หายไปครึ่งหลอดนะคุณผู้ชม คือเมื่อกี้เลือดไม่เต็มไงคุณผู้ชมเลยเหลือแค่นี้เนาะ ช็อตนี้ก็เดินเตรียมตัวกลับบ้านคุณผู้ชมก็ตามเดิมชม skip ไปสี่คูณสี่คุณผู้ชม กลับบ้านคุณผู้ชม warp กลับบ้านไม่มีอะไรนะช็อตนี้ โอเคคุณผู้ชมก็เดินกลับมาวง fight นะคุณผู้ชมเดินกลับมาวง fight ตรงกลาง เตรียมตัวชิ่งไปหาอลิสแต่ว่าอลิสดันยืนยืนยืนแบบ safe จัดอะผมเลยไม่เล่นเนาะ ช็อตนี้ก็เดินไปเดินไปกะปิดบนนะกะปิดซาต้าแต่เจอบัตเตอร์ไฟอยู่เลสนะคุณผู้ชม โอเคก็เลนล่างได้ไปอีกป้อมหนึ่งเนาะ เลนกลางด้วยคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาปิดซาต้าแล้วเนาะเห็นซาต้าอยู่ลำไรคุณผู้ชม ชิงเข้าไป ulti ใส่หนึ่งทีลำตายไปคุณผู้ชมปาดอกเรียบร้อย ปิดซาต้าอย่างสวยงามคาป้อมไปคุณผู้ชมจังหวะนี้บัตเตอร์ไฟเดินมาทักทายกันหน่อยคุณผู้ชมเรียบร้อย ulti ไปปาดอกสวนลำลำเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยโดนปั่นหายเลยคุณผู้ชม โอเคก็ตามเดิมตายก็คูณสี่ไปคุณผู้ชม ก็อ่าเจ็ดนาทีสี่สิบห้าสิบวิก็ประมาณสิบต่อเจ็ดนะผู้ชมไม่มีอะไรนะโอเค ตอนนี้ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมแปดนาทีสิบต่อแปดเนาะมีอเลเตอร์ตายเพิ่มไปหนึ่งตัวนะผู้ชม การเงินตอนนี้ก็สองหมื่นสามต่อสองหมื่นเนาะถือว่าเร็วนะผู้ชมการเงินถือว่าไม่ได้ตามมาผู้ชม แล้วก็ผมได้ไปสี่ป้อมเขาได้ไปหนึ่งป้อมเนาะ ผมได้ dark ไปหนึ่งตัวเขาได้มังกรไปหนึ่งโอเคก็ตอนนี้ผมก็เลือกจะฉีกขึ้นมาเคลียร์บนเนาะสกอร์ฟลอเรนติโนตอนนี้ก็ค่าเจ็ดตายสอง assist หนึ่งผู้ชม ช็อตนี้ก็มาลำบนเนาะ ผมพูดเลยคุณผู้ชมว่าตานี้เล่นง่ายมากเพราะว่ามูลาดเขาพลาดเยอะต้นเกมอะคือคือเวลามูลาดอะยืนเลนชนฟอร์เรนอะคุณผู้ชมพูดตรงๆอะอันนี้พูดสาระนะคุณผู้ชม มูลาดมันชนะฟอร์เรนจริงแต่ว่ามันต้องแบบกัก skill นิดนึงอะเพราะว่าถ้ามูลาดแบบไม่กัก skill อะมันเล่นยากนะคุณผู้ชมลำโดนอุ้ยลำอลิสรอดไปคุณผู้ชม จังหวะนี้ไม่มี ulti ไงแล้ว ulti flicker หนีออกมาคุณผู้ชมแบบข้ามคือเลสมาได้แบบสวยงาม ช็อตนี้เลือกที่จะเดินกลับเนาะเพราะว่าถ้า warp เดี๋ยวตายอะแต่มา warp ตรงนี้แทนคุณผู้ชมโอเคคูณสี่ไปคุณผู้ชมเร่งเร่งแบบเร็วๆยืนนิ่งโอเควิ่งไปคุณผู้ชม โอเคก็ สำหรับตอนนี้ก็เก้านาทีครึ่งแล้วนะคุณผู้ชมสิบสี่ต่อแปดเนาะจากตอนแรกเกมตามก็ขึ้นมานำได้แต่สิบสี่ kill อะผม kill ไปแล้วเจ็ดตัวคุณผู้ชม เกือบ kill ไปครึ่งหนึ่งอะคุณผู้ชม โอเคเรียบร้อยได้ป้อมกลางมาหนึ่งป้อมนะผู้ชมอลิสโดนอย่างนี้เข้าเลยหรือเปล่าคุณผู้ชมไม่เข้าเนาะมันมันลึกไปผมก็เลยแค่แบบไล่อลิสออกเนาะแล้วก็มาตีป้อมเนาะ โอเคถ้าอลิสเข้าโดนแน่คุณผู้ชมอ่าเรียบร้อยผมไปไม่ทันนะผมไม่เห็นนะคุณผู้ชมช็อตเนี้ยแต่ว่าแวนก็เก็บไปได้เนาะก็ถือว่าสวยงามอยู่คุณผู้ชม ตอนนี้เก้านาทีจะสิบนาทีแล้วคุณผู้ชมก็สิบห้าต่อแปดเนาะ อันนี้คือแบบผมเห็นแล้วไงผมก็ช่วยเพื่อนก่อนคุณผู้ชมช็อตนี้ก็ต้องช่วยเพื่อนนะลำแบบไม่มีอีโก้คุณผู้ชมลำแบบไม่มีอีโก้ลำไปคุณผู้ชมจังหวะนี้ลำมั่วซั่วลำมั่วซั่วเรียบร้อย เก็บมาเป็น double kill ไปคุณผู้ชมลำแบบมั่วซั่วเนาะ โอเคก็สำหรับการเงินตอนนี้ก็สามหมื่นหนึ่งต่อสองหมื่นหกแล้วเนาะแล้วก็ kill ก็สิบแปดต่อสิบคุณผู้ชมส่วน kill ผมก็เก้าค่าเก้าต่อสาม assist สองเนาะ โอเคก็ กลับมาเลนกลางผู้ชมกลับมาชิวๆที่เลนกลางเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรผู้ชมก็เตรียมตัวจบบ้านผู้ชมเตรียมตัว end ละสิบเอ็ดนาทีผู้ชมก็จบได้เลยเนาะ โอเคจังหวะนี้อาริสยังกันอยู่ผู้ชมเตรียมชิง creep ละ step ผมเตรียมชิง creep ulti ใส่ไปแล้วผู้ชมจังหวะนี้ ulti ใส่ไปแล้วลำมั่วซั่วลำมั่วซั่วออกมาได้ไหมคุณผู้ชมได้เนาะออกมาได้อยู่นะผู้ชมจังหวะนี้เพื่อนก็บวกกันเนาะ โอเคเทล flicker มาโดนนาคอสล้วงไม่ตายผู้ชมแอนเนตตีโอเค อ่าฟอร์เรเลอร์จะกลับบ้านผู้ชมผมก็ skip เหมือนเดิมสี่วิโอเคเรียบร้อยผู้ชม ไม่ทันได้ skip เนาะก็คือทางด้านของทีมเราวิ่งเข้าไปจบป้อมกันอย่างสวยงามผู้ชมสิบเอ็ดนาทีครึ่งยี่สิบต่อสิบสองผู้ชมโอเคผู้ชมก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย ฟอเรนติโน่มันแก้ทางมูลาดไปแล้วผมบ๊ายบาย